ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Horror หรือเปล่าไม่รู้ กับเกมที่มีชื่อว่า Dressing Room ห้องแต่งตัว ก็ไปถูกเปล่าวะ อุ้ย โอ้ไม่นะ เอาล่ะ ได้เวลาแล้ว Break over แปลว่าอะไรวะ Not much left to do ไม่มีเวลามากที่จะทำแล้ว ได้เวลาจบงานนี้ให้เร็วที่สุด ทนที่จะรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ออกไปจากที่นี่ อ่าฮะ ผมมาทำงานเวรกะดึก ซึ่งตอนนี้ก็ได้เวลาที่ผมจะต้องเก็บกวาด ร้านแห่งนี้ เอาละเราต้องเริ่มจากอะไร ไปที่ข้างหลังเคาน์เตอร์เหรอ มีไม้กวาด เก็บ เอ้าไม่ได้เหรอ แล้ว อะไรอะ ให้ทำอะไร เออ เอาล่ะ ฉันควรที่จะ ทำภารกิจในค่ำคืนนี้สักที คืออะไร อ๋อ นี่ไง โอเค ได้เวลาทำความสะอาด แล้วเสื้อผ้าดีทำไมไม่เก็บเสื้อผ้า เสื้อผ้าก็จะ โอ้โห ลูกค้ามาใช้บริการยังไงเนี่ย ใช้คือแบบว่าใช้เสร็จปุ๊บทิ้งไว้บนพื้นนี้เลยเหรอ เกินไปเปล่า ปกติก็น่าจะเอาแขวนไว้ที่เดิมนะ ไม่ได้หลังเคาน์เตอร์ ดูเหมือนว่า customer เหรอ กำลังมา ใครคือ customer ลูกค้าเหรอ โอ้นั่นไง เจอละ <coughs> นี่ขนาดเปิดได้ด้วย โอ้ มาสำรวจนิดนึง เผื่อมีอะไรไม่ชอบมาพากล โอเคสวัสดีครับคุณลูกค้า ลูกค้าคืออะไรวะเนี่ย คุณลูกค้าครับ เลือกชมเสื้อผ้าได้ตามใจชอบเลยครับผม โอ้ น่าหล่อเหมือนกันนะเนี่ยคุณพี่ ยินดีต้อนรับครับผม ให้ผมช่วยอะไรในวันนี้หรือเปล่า อ่าฮะ ห้องทดลองเสื้ออยู่ที่ไหนกันเหรอ ผมต้องการจะลองเสื้อนี้หน่อยละ <coughs> ห้องทดลองเสื้ออย่างนั้นเหรอครับ อยู่ที่ทางด้านซ้ายของคุณเลยครับผม ตรงไปจนสุดทางเดิน เยี่ยมไปเลย ขอฉันไป ลองใช้หน่อยนะ ใช่ไหมวะ เอาเลยครับผม ตามสบาย ไปดูได้ไหม คุณลูกค้าครับ ขอโทษอภัยในเสื้อผ้าที่วางระเกะระกะบนพื้นนะครับ นี่ไง ได้เวลาเก็บเสื้อผ้าขึ้น แขวนไว้ไหนอะ เราต้องจัดแบ่งแยกตามหมวดหมู่ แล้วเสื้อสีขาวอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ อ๋อ ตามอันนี้เลย โอเค ง่ายดี แทนที่มันจะเก็บตั้งแต่แรกอะ ลูกค้าเห็นนี่แบบว่าไม่อยากจะเข้าร้านแล้วอะแค่เดินเข้าร้านมาเห็นเสื้อผ้าและเกะและกาบนพื้นก็ อยากจะเดินออกแล้วอะเป็นผมอะนะ เพราะว่ามันดูแบบไม่มีระเบียบอะ <coughs> โอเค ไปที่หลังเคาน์เตอร์แล้วก็รอ ลูกค้า เล่นคลินิกได้ไหม ไม่ได้ด้วย นี่กล่องอะไร โอ้ ดูเหมือนว่า customer กำลังมา ครับผมคุณลูกค้ามาเหอะ เป็นไงบ้างครับ เสื้อผ้าของพวกเรานั้นเป็นเสื้อผ้าที่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผม โอเค เป็นเสื้อผ้าจาก เอา อ๋อ ลูกค้าข้างนอกเหรอเข้ามานึกว่าลูกค้าข้างใน อ๋อคุณลูกค้าครับ มีลูกค้าคนอื่นมาแล้วครับ เร็วๆหน่อยครับ <coughs> โอเคโอเค สวัสดีครับคุณลูกค้า ไม่ทราบว่ามีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ อืมฮึ ฉันอยากจะทดลองเสื้อนี้ก่อนที่จะซื้อมันนะได้หรือเปล่า ได้เลยครับผม Just to your left ห้องทดลองเสื้ออยู่ทางด้านซ้ายมือของคุณลูกค้าครับผม ไปทดลองเสื้อตรงนั้นได้เลยครับผม ขอบคุณมาก แต่ฉันจะออกแล้ว ในเวลาไม่นาน โอเค ใช่ไหมนะ แปลถูกหรือเปล่านะ <laughs> ผมก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษด้วยดิ โอ้ข้างนอกนี่มืดตึ๊บเลย ดูเหมือนว่ารู้ลูกค้ากำลังมาแล้ว นี่เราตาดีขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ <laughs> พ่อหนุ่มคนนี้ดูคุ้นๆนะ ทำไมมันหน้าตาคุ้นๆขนาดนี้ ใครนะจำชื่อไม่ได้ สวัสดีครับผม มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
ฉันกำลังมองหาเสื้อสักตัวเลยก็ใส่เด้อ
อ๋อ เสื้องั้นเหรอครับ อะไรวะเนี่ย มันมีสูงสุดอยู่แค่ 5XL เองนะครับ โอ้ โห 5XL ก็ไม่พอสำหรับชายคนนี้ โอ้รอบนี้คุณผู้หญิง หรือเปล่า ไม่ผู้ชายเหมือนเดิม มันนี่ผู้หญิงเลยไงวะ โอ้คุณผู้ชายเสื้อสีแดง อยากจะลองใส่กางเกงสีไหนดีครับผม มันจะได้เข้ากับตัวคุณ แต่ดูทรงแล้วสีแดงก็มันน่าจะกลมกลืนกับตัวคุณไปหน่อยนะน่าจะต้องใส่แบบสีตัดกันนิดนึง โอเคสวัสดีครับผม เอ๊ พวกเขาเปิดประตูห้องทดลองเสื้อหรือยัง มีคนหนึ่งออกไปแล้ว จริงเหรอ ตอนไหนวะ เยี่ยมไปเลย มีควิกควิกแปลว่าอะไรเร็วมั้ง จำไม่ได้ ไม่เป็นไรครับผม ฉันอยากจะไปทดลองเร็วๆแล้วสิอะไรประมาณนี้เหรอ ไปดูได้ไหมอะอยากเห็นอะ อ๋อนี่ไงมันมีห้องทดลองหลาย มีอยู่3นี่หว่า อ๋อเมื่อกี้เราบอกลูกค้าว่ามันมีว่างอีกที่เดียวแล้วที่สุดท้ายประมาณนั้น โอเค โทรศัพท์ที่ไหน อ๋ออยู่กับตัวเรา ฮัลโหลสวัสดีครับผม ร้านทดลองเสื้อจำกัดมหาชน <laughs> อ๋อพี่ชายเหรอด้วยน้องชายวะ เฮ้ยแมน นายกำลังทำอะไรอยู่นะ ก็ไม่มีอะไรมากนะก็แค่กำลัง จัดการเกี่ยวกับ ทำงานของฉันให้มันเสร็จอะไรประมาณนี้แหละมั้ง โอเคดังนั้น จะกลับมาบ้านเมื่อไหร่งั้นเหรอ อย่าเดี๋ยวก็กลับแล้วแหละพี่ ในอีกไม่นานอ่ะ ฟูเนเล่าเพราะว่าอะไรวะไม่รู้วะ Yeah นั่นแหละทำไมฉันถึงต้องโทรไป เพราะเรากำลังจะมี อ๋อพวกเรากำลังจะมีงานศพในเร็วๆนี้ ฟูเนเรลแปลว่างานศพ โอเค ฉันจะบอกนายเอ้ยฉันจะบอกรายละเอียดให้นายอีกทีทีหลังหลังจากที่นายกลับมาบ้านนะ โอ้นั่นเยี่ยมไปเลย แล้วมีอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับการสืบสวนแล้วหรือยัง ไม่นะพวกตำรวจก็ไปตรวจล้อมรอบทั้ง store แล้วแต่ก็ไม่เจออะไรสักอย่างเลย ไม่มีรอยนิ้วมือไม่มี DNA เหมือนในชายคนนั้นเขาทำความสะอาดมันตลอดเวลา โอ้นี่มันแย่มากเลย ดูเหมือนว่าเคเทชทุกแห่งในประเทศจะปิดตัวลงหลังจากนี้ รวมทั้งแฟรนไชส์ทั้งหมดด้วย มันก็ไม่ใช่ธุรกิจที่ดีอยู่แล้วนี่นะ แล้ว ครอบครัวของเขาพูดยังไงเกี่ยวกับสิ่งนี้กันเหรอ เท่าที่คุณคิดไว้เลย นั่นมันแย่มากเลยนะพวก ใช่ อย่างไรก็ตาม ฉันขอกลับไปทำงานต่อนะ เดี๋ยวฉันจะกลับบ้านละ เร็วๆนี้ โอเค บาย คุณลูกค้าครับ ดูเหมือนว่าลูกค้ากำลังมา <laughs> โอเค โอ้สองคนเลยเหรอ และเมื่อกี้นี่ยังไม่ออกมาจากห้องเลยนะเนี่ย เข้าไปแล้วเข้าไปยาวเลย โอ้ คุณลูกค้าไปฝาแฝดกันหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ฝาแฝดกัน หน้าตาไม่เหมือนกันเลยสักนิด คุณพ่อกับคุณลูกเหรอ อ๋อโย เปิดห้องแต่งตัวเดี๋ยวนี้ ขอโทษด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ห้องแต่งตัวนั้นเต็มอยู่ เต็มงั้นเหรอ นี่ฉันขอถามอะไรสักอย่างได้ไหม ขอโทษไม่ดิ เต็มงั้นเหรอ นี่ฉัน ขอบอกอะไรสักอย่างนะ เปิดหน่อยสักอันหนึ่ง ผมไม่สามารถทำแบบนั้นได้ นายสามารถทำมันได้ เตะใครสักคนหนึ่ง มันไม่ใช่ปัญหาของฉันสักหน่อย แต่ มันไม่ใช่อย่างนั้น ว้าว ที่นี่นี่มัน แย่จริงๆ ผมก็แค่ อย่างไรก็ตามอ่ะ แกมันไร้ประโยชน์ พวกเรามาที่นี่ แต่ไม่เป็นไรล่ะ ขอบคุณนะ อ่ะ เอา คุณลูกค้าครับ มันเต็มแล้วครับ เอาเรียบร้อย อ้าว ตรงเสื้อผ้ามันเริ่มหมดละ ก็ต้องมา restock อือฮึ โอ้โห ต้องมานั่งเต็มทีละจุดทีละจุดนี่นะ เรียบร้อย อือฮึ เสร็จ โอ้โห แล้ว ต้องมานั่งทำทีละจุดทีละจุด ฉันทำขึ้นมาเสร็จทั้งหมดแล้ว แต่ว่าตอนนี้มี5คนที่กำลังทดลองเสื้ออยู่ในนั้น บางอย่างมันไม่ปกติ ฉันต้องไปทำความสะอาด จัดการเรื่องนี้ ไปลองไปเช็คที่ห้องแต่งตัว โอ้ โอ้ Holy shit Oh my god นี่ทั้งหมดนี่มันตายแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวนะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย แล้วเราต้องทำอะไรต่อ โทรหา911หรือว่าซ่อนศพ อ๋อ <laughs> โทรหา911ดีกว่า ที่โทรหาตำรวจ ฮัลโหลครับ ติดซี ประตูห้องเปิดไปได้ โอ้โห 911 มีอะไรให้ช่วยเหรอครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านขายเสื้อผ้านะครับ แล้วก็ผมเห็นว่ามีคนตายอยู่ใน ห้องแต่งตัวนะครับผม ฮัลโหล มีใครได้ยินผมหรือเปล่า เดี๋ยวกันนะ นี่คุณไม่ได้ยินเสียงผมเหรอครับ ฮัลโหล ขออภัยครับคุณตำรวจ นี่เป็นเพียงแค่ความเข้าใจผิดเล็กน้อย ลูกของผมนั้น เขามาจะแกล้งก็อย่างโทรอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวก่อน นั่นไม่ใช่ความจริงนะครับ พวกเราไม่ต้องการความช่วยเหลือ และเดี๋ยวผมจะสั่งสอนเด็กคนนั้นเองครับผม อ๋อโอเคครับ งั้นขอให้เป็นวันที่ดีนะครับ ดีก็แย่แล้วมีคนนอนนองเลือดอยู่ข้างหน้าผมเนี่ยสองตัว ขอบคุณนะครับ คุณก็เหมือนกัน ไม่ เดี๋ยวก่อน เรียบร้อย <laughs> อ๋อตอนนี้ฉันอยู่ที่นั่นแล้วกันนาย อย่างน้อย ฉันก็รู้ว่าในหนังนั้นคุณอยู่ที่ไหน นี่นายเป็นใครน่ะ <laughs> ตัดสายทิ้งแม่ง เขากำลังมา อย่างไรก็ตาม ตอนนี้ฉันต้อง ซ่อนศพพวกนี้ มันคือทางเลือกของฉัน ไม่ใช่ซ่อนศพอีกเหรอ อ๋อ ซ่อนอยู่ในศพ Hello. ฉันเห็นแกซ่อนอยู่ที่ไหน และนายก็รู้ ฉัน ไม่เคยลืมมันเลย My victim victim แปลว่าอะไรวะ หันตูดมาซะดีๆ โอ้แย่แล้วไง <laughs> นี่นะยังรักษาตูดไม่ได้อยู่ เดี๋ยวนะ แล้วตำรวจมันมาได้ไงวะ ขอบคุณพระเจ้า ตำรวจมา ฉัน เอ้ยพวกเขามา พวกเขาน่าจะมาจับมัน ฉันก็แค่ ต้องไปหาพวกเขา โอ้ยเชี่ย หยุดอย่าขยับยกมือขึ้น ฮะ นาย เป็นผู้ต้องสงสัย นายคือฆาตกร ไม่ไม่ไม่พวกคุณไม่เข้าใจ ผมก็แค่คนผมว่าไงคนที่โทรไปหาพวกคุณน่ะ เขามาที่นี่เมื่อกี้นี้ ไม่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  คุณตำรวจคุณต้องเชื่อผมนะ เอามือไว้ที่ข้างหลังแกซะเดี๋ยวนี้ เดินจับ เอา ผมผิดอะไร ฉากจบที่หนึ่ง ฉากจบปกติ โอ้ my god แล้วโดนใส่ร้าย อ๋อเฮ้ยเกมดีว่ะมันมีเซฟตรงนี้ให้เลย ไม่ต้องไปนั่งเล่นใหม่ โอเค ปั๊บปั๊บ อันนี้อะไร รสชาติของคนโกหกไม่ใช่ <laughs> โอ้ my god ฉันต้อง ซ่อนในร่างพวกนี้ ฉันได้ยินเสียงฆาตกร ฉันควรที่จะซ่อนอยู่ในศพพวกนี้ และก็เพื่อความแน่ใจว่า มันจะออกไปเรียบร้อยแล้ว ซ่อนในศพไหนได้บ้างศพเนี่ยเหรอ แกล้งเนียนเป็นศพนี่นะคิดอะไรอยู่ มาแล้ว แอะ ผมตายละแอะ แอะ นี่นาย ซ่อนอยู่ที่ไหนกันนะ ขอฉันเช็คที่ห้องนี้หน่อยละกัน1 ต่อ 1โอเครอดไป นี่ ฉันควรจะหนีออกไปจากที่นี่นะ เดี๋ยวละวิ่งออกไปจากที่นี่ มันกำลังแทงซ้ำด้วย หนีดิ โอ้ my god โอ้ไม่ ว้า ฉากจบที่2 bad ending <laughs> โอ้ยสุดท้ายไม่ชนะอยู่ดีเหรอ นึกว่าจะมีฉากจบแบบ good ending <laughs> อะไรวะเนี่ยแล้วมันเอารถมาจอดไว้ทำไมกูไม่ปีนออกไปวะหน้ากระโปรงรถก็ปีนได้นี่นะ โอเค งั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายจุ๊บมั่ว